ช่วงหน้ากลับมาครับ 7:20 น.เรื่องเล่าเช้านี้ฮะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ มณีโซเชียลคอมเมิร์ซระบบจัดการร้านออนไลน์อย่างมืออาชีพบนแอปแม่มณี เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบารามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ กาแฟรอยัลคอฟฟี่อาราบิก้าหอมเข้มเติมเต็มทุกเวลา สบู่ราเบน สบู่คุณภาพใช้แล้วจะติดใจ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
วันนี้พบกับผมเชนธนาไตรฉันท์นะครับในนามของพ่อบ้านนะครับต้องบอกว่าหนึ่งในปัญหานะครับที่เจอกันทุกอาทิตย์เลยก็คือการซื้อน้ำเข้าบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยก็จะไปเข้าซูเปอร์เนี่ยนะครับเรียกว่าอาทิตย์ละครั้งเลยสมัยก่อนแต่ว่าปัญหาที่ตามมาครับคือเข็นรถเข็นปุ๊บนะฮะพ่อบ้านอย่างเราก็ต้องออกกำลังกายครับก็หยิบเนี่ยจากรถเข็นเข้าท้ายรถพอถึงบ้านปุ๊บเปิดท้ายรถหยิบจากท้ายรถเข้าบ้านอีกนะครับซึ่งวันนี้อามาโดร่วมกับน้ำแร่ตาออร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแค่หยิบมือถือขึ้นมาเดี๋ยววันนี้จะเจอส่วนลดพิเศษที่สุดๆเลยนะครับแล้วรวมถึงความสะดวกสบายด้วยแค่หยิบมือถือแล้วโทรมาเนี่ยเดี๋ยวเราส่งถึงบ้านเลยนะครับปกติแล้ว1ขวดเนี่ย 1.5 ลิตรนะครับหรือว่า 1,500 มิลลิลิตรนะครับจะขายอยู่ที่ 23 บาทครับแต่วันนี้ครับหยิบมือถือขึ้นมาครับผมจะมอบส่วนลดไปเลยจะทำให้เหลือเพียงขวดละ13 บาท 75 สตางค์เท่านั้นจาก 23 บาทนะครับวิธีการก็คือแบบนี้ครับปกติแล้ว1แพ็คเนี่ย6ขวดนะครับจะลดเหลือแพ็คละ 99 บาทเมื่อซื้อ5แพ็คครับคือ495 บาทครับเราจะแถมฟรีทันทีอีก1แพ็คไปเลยครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม1ขวดจาก 23 บาทเหลือเพียง 13 บาท 75 สตางค์นะครับแล้ววันนี้แค่หยิบมือถือขึ้นมานะครับไม่ต้องแบกไม่ต้องขนครับส่งถึงบ้านเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วครับทั้งหมดครับซื้อ5แพ็คแถม1แพ็คจ่ายเพียง495 บาทโทรมาเลยครับที่1451หรือ LINE @Amado นะครับ1ขวดแบบนี้1ลิตรครึ่งนะครับปกติแล้ว23 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าหยิบมือถือขึ้นมารับส่วนลดไปทันทีครับเหลือเพียงขวดละ13 บาท 75 สตางค์โดยวิธีการนะครับ6ขวดใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเราลดเหลือแพ็คละ99ครับ5แพ็คครับแถมอีก1แพ็คครับทำให้1ขวดเนี่ยเหลือเพียง13 บาท 75 สตางค์เท่านั้นนะครับตอนนี้โทรมาก่อนเลยนะครับที่1451หรือ LINE @Amado นะครับแล้ววันนี้ผมขอเป็นตัวแทนพ่อบ้านทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้เนี่ยเอาเวลาไปออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลดีกว่านะครับปล่อยให้เรื่องของการยกน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของพนักงานของผมเองนะครับที่แค่ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดมาที่1451หรือ LINE @Amado นะครับขอแสดงความยินดีกับคนที่โทรทันด้วยนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
<coughs> คุณรู้ไหม แค่คลิกเดียวก็ซื้อรถออนไลน์ได้ง่ายๆ ที่คาโร เพราะที่คาโร รถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดกว่า 200 จุด เราส่งรถให้คุณทั่วประเทศ แต่ถ้ารถในฝันของคุณไม่ใช่รถครอบครัว <laughs> ไม่เป็นไร เพราะที่คาโรเรารับประกันคืนสินค้าได้ภายใน 5 วัน คาโร Click Buy Drive ที่ th.caro.co
จะแต่งงานไปที่งาน Wedding Fair of the Year วันหวาน วันวิวาห์จัดขึ้นเพื่อคู่รัก คู่วิวาห์เติมฝันให้เต็มและไม่แพงอย่างที่คิด 27 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคมนี้ที่ Impact
มีประโยชน์จัง เราเหรอ เปล่า อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์
ขวดเนี้ยมีประโยชน์ใหม่อิชิตันกรีนที X วิตามินซีและ A อร่อยสดชื่นได้ประโยชน์
หางานใหม่ได้หรือยังลูก
ยังเลยครับ
อ่ะ เปิดประตูให้แม่ด้วย
กินข้าวกัน อ่ะข้าวผัดกัปตันอเมริกัน ไม่เป็นไรนะลูก
อาหารบ้านๆอาหารที่มีเรื่องราว โรซา 50 ปี
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน ถ้าคุณเสียเหงื่อ เราคือทีมเดียวกัน ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก
เพราะลมหายใจของคุณมีความหมายกับเรา เราจึงสร้างสรรค์อากาศที่สะอาดและเย็นสบาย เพื่อคนที่คุณรัก
Perfecting the air ไดกิน
คุณแป้งมงลง
แป้งดื่มคิวเมนซี ใหม่ เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งมานูก้า หอมหวาน
ใส่น้ำตาลทรายปะเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่มีวัตถุกันเสีย
นี่ไง
คิวเมนซี คิวสำคัญทุกวันของแป้ง
เบื่อไหมกลิ่นปากใต้แมส ทนทำไม ผมเปลี่ยนมาใช้ซอลส์ Original ที่มีเกลือ hypertonic salt ล้วงลึกแบคทีเรียต้นตอกลิ่นปาก ไม่แถไปทางอื่นแล้วครับ SALZ
จินตนาการของโลกอนาคตมาเร็วกว่าที่คิด Phelps Dodge เทคโนโลยีสายไฟที่ช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้เสถียรและช่วยให้ปลอดภัย เลือกสายไฟเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า Make the future now. Phelps Dodge
ไม่ว่าจะสั้น จะยาว จะเอียงฮะ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นทับเจริญนะคะ
7:26 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ